สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อจะพามาชมศาลนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดศาลที่ตั้งอยู่ที่เมืองมหาเศรษฐีชัยนาทนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปด้านนู้นเลยค่ะ เป็นพ่อพญานาคแดงนะคะ ด้านนู้นเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น องค์ท่านท้าวกุมพันธ์ค่ะ องค์แดงนะคะ ต่อมาก็จะเป็น พระศิวลีค่ะ พระศิวลีองค์ใหญ่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นศาล ศาลลูกเทวดาค่ะ ศาลลูกเทวดาศาลลูกเทวดานะคะ ขอโทษค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นศาลพระภูมิค่ะ ซึ่งคณะของเราก็ได้มาสร้างกันไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาลท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ทั้งหมดนะคะ ที่ดินทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ ช่วงนี้ก็หญ้าจะเยอะหน่อยเพราะช่วงหน้าฝนนะคะ เดี๋ยว หลังหน้าฝนเราก็จะมาไก่ที่กันอีกที เกลี่ยที่กันอีกทีหนึ่ง อันนี้คือศาลพระแม่ธรณีค่ะ ใครที่จะเข้ามาไหว้ก็ไหว้ได้นะคะ เราเปิดโอเพนค่ะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อันนี้เป็นศาลพระอินทร์ค่ะ และอันนี้ก็คือศาลพญายมราชค่ะ
อันนี้ผมได้ตั้งไว้หมดแล้วนะฮะปลุกเสกไว้หมดแล้วผมปลุกเสกไว้หมดแล้วนะครับอาราธนาสมเด็จองค์ปฐมท่านปลุกเสกเนี่ยเวลาเดินนะฮะ
ศาลสุดท้ายก็คือศาลพระภูมิ
พ่อแม่พี่น้องจอดรถอาจารย์อ้อเห็นไหมจอดรถไว้ฝั่งนู้น
นู่นจอดรถตรงนู้นข้างนอกกัน
นั่นน่ะจอดรถด้านหน้าได้เลยนะฮะ
ที่โล่งๆค่ะ
แล้วก็เดินเข้ามา ในที่ดินของผมนะฮะอ้าวจิ๋ว ลองเดินคนแรกสิตั้งแต่เนี้ยเดินระหว่างกลางเลย
เอาวางไว้ก่อนก็ได้ลูก เอาของวางไว้ก่อนก็ได้
ฮะ
ไปน้ำไปเดินแต่ตรงนู้นลูก
อ้าวเดินเลย
เร็ว
อ่าตั้งตั้งแถวเลย
ตั้งแถว
อ่ะโอเคนะ
ตั้งแถว
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ยากขึ้นสักหน่อยเดี๋ยวหลังไปตัดนะฮะ
หน้าฝนไงหน้าฝนเดี๋ยว เดี๋ยวหลังหน้าฝนก็จะเกรียนใหม่
นี่เราก็เดินนะฮะ เดินมา ขอพรท่าน เนี่ยให้ศาลทั้งสองฝั่งเนี่ยแผ่ให้เราเนี่ยหนึ่งเนี่ยแล้วก็วนมาทางนี้นะฮะ เนี่ยอันนี้รอบหนึ่งละ อันนี้รอบหนึ่งละ นี่พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยผมกับดรอ้อเปิดให้เข้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ ใครว่างๆก็มาตัดต้นไม้ให้หน่อยก็ได้นะฮะต้นไม้เล็กๆ เออได้บุญได้บุญ มาขอหวยขอพรขอโชคขอลาภการเงินการงานความรักสุขภาพขอได้หมด นะฮะ
ไปเดินบ้าง จะได้มีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรง มาเราไปเดินกัน แต่ก็ไม่ถึงกับรกมากนะคะ
แต่แล้วเราก็เอาแตงโมนะฮะแตงโมสักลูกหนึ่งผ่ากลาง
วันนี้เราเอาแตงโมมาถวาย
มาถวายก็ได้นะฮะ แตงโมผ่ากลางแล้วก็น้ำแดงสักขวดหนึ่งแฟนต้าน้ำแดงก็ได้ขวดใหญ่ไงฮะ
อ่า
นั่นแหละนะฮะ เนี่ยเหมือนแตงโมอย่างเงี้ยนะฮะ ผ่ากลางถวายศาล แล้วก็เอาแฟนต้าน้ำแดงมาถวายก็ได้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเขาก็เอามาถวายกันนะฮะ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปไหว้พ่อพญานาคแดงที่ผม เนี่ยนะฮะ อาจารย์อ้อดูตรงพ่อพญานาคแดงเห็นไหม
เห็น
เอออาจารย์อ้อยังไม่ได้แนะนำพ่อพญานาคแดงเนี่ย
ต้องถ่ายไปตรงนู้น เมื่อกี้เมื่อกี้ชี้ไปตรงนู้นแล้ว
ฮะเห็นยัง
เมื่อกี้ชี้ไปตรงนู้นแล้ว
เออไปไหว้พ่อพญานาคแดงนะฮะ
ตรงนู้นด้านนู้นนู้นตรงนู้นค่ะ
นั่นแหละก็เป็นสิริมงคลมาขอพรนะฮะในเมืองมหาเศรษฐีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด นะฮะ ผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านร่ำรวยปลอดภัยสุขภาพดีและมีความสุขกับทุกคนนะครับสวัสดีครับ